ด้วยนะ
เอออารูน่าอารูน่าเก้า เมื่อกี้เห็นช้างอะไรแวบๆว่าแถวนี้ ฟลอร์ดลูน่า อืมมา มา ไม่เสียที่กักฟรีเลยเนี่ย ตั้งตั้งเกือบพันเอ็ม สิบสองเท่าไหร่แล้ว โอ้โห ราคาเรื่องอยู่นะ
ก็ได้อ่านน้อยดีเพิ่มโอกาสติดครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งก็ได้
มันใช้ได้กี่เม็ดนะแปดใช่ไหม
แต่เออ
เอาสี่
ไม่รู้ว่าเลเวลสูงมันจะช่วยให้ติดง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
มามาผมจัดเลย
ใส่สลับกันปรับปรับปรับ เฮ้ยรอดูเอกรวยว่ะ
อืม ขอให้ติด
สาธุขอติดครับ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ work ต้องออกของขวาไม่ไม่เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
ขวาใช่ไหม เนี่ย
แต่ถ้าผมผมอาจจะออกของขวาหน่อยขอขวา ขวาอีกหนึ่ง
เก้าสิบสองเว้ยเบลเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเฮ้ยรอดูถ้าเอกติด เอ็กซ์ สี่ เอกจะกดห้าไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วดิ
เดี๋ยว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 
พอแล้วพอแล้ว แล้วติดก็พอแล้ว เดี๋ยวแม่งไหลยาว เดี๋ยวชิบหายหมด แปดแปดหนึ่ง
ไอ้จะติดห้าเลยเลยนะเละเทะเลยนะเป็นแสนเลยนะ
เท่าไหร่แสนใช่ไหมแสนสองแสนหนึ่ง
เอาเอาอีกแล้วเหรอ
มันมันราคาเท่าไหร่ไม่รู้ตอนเนี้ย
กลัวมันจะหายแวบไปกับตาสิ
เดี๋ยวนี้ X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  ห้าเท่าไหร่แสนหนึ่งเหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะผมว่านะ
เปิดเจอเครื่องรอแล้ว
เอานี่เอานี่เอานี่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวยเออ
เออ ไปหนึ่งสอง
กดอะไรนะกดคืออะไรแม่งแตกใช่ไหมตอนนี้อ่ะ
เออมาแล้ว
ไม่เกี่ยวเยี่ยอะไรเลย
ไปแล้วไปแล้วไม่เกี่ยวอะไรเลย
หินหมดยังหินเอาติดแล้วน่ะไอ้ไม่ใช่ผู้ปิดเสร็จแล้วน่ะไปดูดิ
เดี๋ยวก่อน ลุ้นทางไหนดีลุ้นทางขึ้นมาเนาะ
ทำใจก่อนใช่ไหมทำใจก่อน
ลุ้นขึ้นมาดีกว่าด้านขวา
เฮ้ย
เลื่อน
ด้านซ้ายแม่งเขาชอบเห็นกัน
เลื่อน เลื่อนลงดิเออ เลื่อน
เอางี้ดีกว่าเนาะ
เออเลื่อนลงก็ไม่ได้เลยนะเลื่อนลง
งั้นก็ไปเล่นเล่นขึ้นครั้งที่แล้วแตกไม่ใช่เหรอวะเอก
ใช่เหรอ
เล่นเล่น
เรียก
เอ้ยจบเลยอ่ะ
เปลี่ยนใช่ไหม
เหลืองๆหน่อยน้อง
เอาตูดก็ได้ตูดก็ได้ตูดตูดก็เห็นตูดก็ได้เอาตูดก็ได้
เออหูรุดหูรุด
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอย่าเพิ่งอุ้ยดิโอ้โห
อ่ะ
มดกัดมดกัดอันนั้นมดกัดอันติด
งั้น
จะหาย
เฮ้ยเฮียเหลืองปุ๊บเลยเฮีย
เฮ้ยติดไหม อ่ะ
ชื่นใจจริงๆชื่นใจจริงๆหวานเจี๊ยบ
ไอ้ กดห้าโชว์ดิเอก
ไอ้เหี้ยไม่ติดอีกแล้ว
เออเอาเรื่องเอง
เออเหี้ยกูนี่ไม่กลัวท้อเลยว่ะกำไรเลยทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยพอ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 เฮ้ยเอาเอาอันนี้ก่อนเอาตัดก่อน ก่อนเยอะ
แม่งทุนเท่าไหร่นะทุนหมื่นห้าได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยสามหมื่นเนี่ยแล้วโอ้โห
โอ้โหอยากเอาอะ
ยังมีอีกสองอันเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ตีวันวันอื่นดีกว่าเดี๋ยวมีอีกสองอัน
ไอเอกกดกดโชว์ดิเอก ไม่ไม่หมายถึงกดกดห้าโชว์หน่อย
โอ้โหพอแล้วให้มันอยู่ในนี้สักแป๊บไป
ห้าโชว์
เนี่ยเวลสิบสองหมดเลยปะปะปะเปี้ยงดอกเดียวแสนหนึ่ง
เปียงศูนย์เนี่ยเรียบร้อย วันนี้เรียบร้อยเลยนะ
ไม่ ไม่แล้ว แล้วสี่เดือนมันราคาเท่าไหร่เนี่ยสี่
เออ เดี๋ยวผมกดจากสองมาดีกว่า
สี่สี่มันจะประมาณสองหมื่นห้า
ไม่ไงเดี๋ยวผมว่าจะเติมกิจกรรมไงแล้วก็กดจากเวลาได้มาใช่ไหมมันขายไม่ออกเว้ยผมเลยเอามาตีเล่น
อะไรแล้วเอ๊ะทำไมมันทำไมมันถูกจัง ทำไมสี่มันมันถูกฮะ
มันมันถูกลงมาเยอะมันถูกลงมาเยอะ
สองหมื่นห้า
ใช่เดี๋ยวหาว่าเขาอะ
เพราะว่าหินมันออกมาเยอะไง
ใช่ใช่หินแม่งหุ่งแม่งแจ๋วว่ะ
ถูกเพราะหินลงมาเยอะ
กด